ปฏิเสธไม่ได้ว่าการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการทำงาน เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการแข่งขัน และการดำเนินธุรกิจ โดยเฉพาะในด้านการก่อสร้าง B2B เราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเทคโนโลยี และได้ร่วมมือกับ BUILK 360 ในการนำซอฟต์แวร์เข้ามาใช้ในการควบคุมการก่อสร้าง และเพิ่มศักยภาพการก่อสร้างในประเทศไทย
BUILK 360 คือโปรแกรมที่ใช้ประสานงานหน้างานก่อสร้างแบบครอบคลุม 360 องศาครับ ใช้เดินตรวจไซต์ดูความคืบหน้างานก่อสร้างได้แบบเสมือนจริงจากที่ไหนก็ได้ครับ โดยการที่เราใช้หลักการของการเชื่อมโยง 3 เรื่องครับ ได้แก่เรื่องที่ 1 คือเรื่อง Visual ครับ ภาพที่เราถ่ายจากกล้อง 360 องศา สามารถจะทำให้เรามองเห็นรายละเอียดของไซต์งานก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านล่างได้ชัดเจนมาก เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องการเอา drawing หรือว่า floor plan เข้ามาใส่ในระบบครับ มันจะทำให้ภาพที่เราถ่ายมาเนี่ยสามารถจะเชื่อมโยงระหว่างจุดสู่จุดได้ เราสามารถจะเดินเข้าออกห้องต่างๆ ตาม floor plan ได้ง่ายขึ้นครับ และสุดท้ายคือเรื่องของ document ครับ งานเอกสารซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของงานก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายการประกอบแบบ BOQ สัญญา รายงานประจำวันต่างๆเนี่ยถูกเอาเข้ามารวมอยู่ในระบบเดียวกัน เรียกว่า BUILK 360 ครับ BUILK 360 ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานที่หน้างานก่อสร้างนะครับ ช่วยลดปัญหาจากการประสานงานได้นะครับ แล้วก็เป็นการลดระยะเวลาในการทำงาน ช่วยประหยัดต้นทุน บางทีเราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่ไซต์ก่อสร้างบ่อยๆ แต่เราสามารถจะติดตามผ่านตัวแพลตฟอร์มได้ สุดท้ายข้อมูลของ BUILK 360 เนี่ยยังสามารถเก็บเป็นประวัติทำให้เจ้าของงานหรือผู้รับเหมาสามารถจะใช้ดูเปรียบเทียบระหว่างช่วงเวลาได้ง่ายขึ้นนะครับ BUILK 360 โดยองค์ประกอบโดยรวมแล้วเนี่ยจึงเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของการประสานงานไซต์ก่อสร้างจริงๆครับ
โปรแกรม BUILK ถูกออกแบบมาเพื่อคำนึงถึงความต้องการที่แตกต่างของผู้ใช้งานตลอดทั้งเชนของการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้รับเหมา ผู้รับเหมาช่วง ซัพพลายเออร์ หรือเจ้าของโครงการ
การตรวจไซต์งานแบบเดิมๆเราจำเป็นจะต้องเดินตรวจทั้งโครงการทั้งอาคาร ซึ่งบางครั้งอาคารเรามีขนาดใหญ่ เราไม่สามารถเดินตรวจสอบได้ครบ บางครั้งเราต้องใช้พนักงานในการเดินถ่ายรูปทำรายงานส่งมาให้ทาง PD หรือ PM ดู แต่เราก็ไม่สามารถดูได้ครอบคลุมทั้งพื้นที่ทำให้เราอาจจะตกหล่นข้อมูลบางอย่างไปในการตัดสินใจในการทำงาน ที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสนำเอาบิวเข้ามาใช้เข้ามาติดตามงาน จากเดิมที่จะต้องเข้าหน้างานเพื่อตรวจสอบงานและก่อสร้างซึ่งใช้เวลานาน เมื่อนำโปรแกรม BUILK มาใช้แล้ว เราสามารถลดระยะเวลาการทำงานของ PD หรือ PM ลงได้ถึง 27% นอกจากจะช่วย PM PD ในการลดระยะเวลาการตรวจสอบงานแล้ว ยังสามารถนำเวลาที่เหลือไปใช้ในการแก้ปัญหาอื่นได้ครับ
ก็ในฐานะที่เป็นซัพพลายเออร์นะครับผมที่ทำงานติดตั้งงาน curtain wall แล้วก็งาน spider งานกระจกของโครงการโตโยต้าเนี่ยนะครับผมก็โจทย์และความท้าทายแรกที่ทางเราได้รับมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระยะเวลานะครับผมด้วยตัวอาคารเองเนี่ยถูกทำเป็นอาคารสำนักงานให้เช่า ดังนั้นเนี่ยทางโครงการเนี่ยจึงมีความต้องการที่จะใช้สอยพื้นที่ตรงนี้อย่างเร็วที่สุด และด้วยความที่ว่าขนาดของตัวกระจกเองอุปกรณ์เองบางอย่างเนี่ยเป็นขนาดที่ oversize และเราต้องนำเข้าตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัว fitting มาจากต่างประเทศ จึงทำให้เรามีความท้าทายในส่วนตรงนี้ค่อนข้างมากครับผม แล้วการที่เรานำโปรแกรม BUILK เนี่ยเข้ามาใช้งานเนี่ยมันทำให้ตัวผมเองเนี่ยสามารถดู progress ความคืบหน้าของการติดตั้งของหน้างานได้ และทำให้ผมมั่นใจว่าการติดตั้งเนี่ยจะเป็นไปตามแผนที่ผมได้วางเอาไว้ อีกทั้งมันยังสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับ owner ได้ด้วยครับว่างานที่ผมทำเนี่ยจะสำเร็จเป็นไปตามแผนที่ผมได้วางเอาไว้ครับ
B2B เราผลักดันการทำงานด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาโดยตลอด เราคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพต่อการก่อสร้างในประเทศไทย อีกทั้งยังมี partner ที่ร่วมพัฒนาซอฟต์แวร์ ให้บริการให้คำปรึกษา และดูแลตลอดระยะเวลาการใช้งาน เราจึงมั่นใจได้ว่าลูกค้าของเราจะสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด